สวัสดีครับพบกับผมประสงค์ก้อนเพชรนะครับในช่องพี่สงค์จ้านะครับวันนี้ผมจะมาเกี่ยวข้าวนะครับ อุปกรณ์ผมพร้อมแล้วนะครับแล้วตามผมไปเกี่ยวข้าวเลยนะครับผม อันนี้คือนาข้าวของผมนะครับ ที่จะมาเกี่ยวในวันนี้นะครับ นี่นะครับ นาข้าวที่จะมาเกี่ยวนะครับ เพราะว่าตอนนี้ข้าวก็ กำลัง แก่สุกเต็มที่แล้วนะครับพร้อมที่จะเกี่ยวแล้วนะครับ ข้าวปีนี้นะครับก็ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับเพราะว่านาผมนะครับโดนน้ำท่วมถึง3รอบนะครับ ที่เหลือได้ ประมาณนี้ก็ถือว่าโชคดีแล้วนะครับบางที่แทบไม่ได้เลยนะครับเพราะน้ำมาท่วมทั้ง3รอบครับท่วมข้าวท่วมนากันหมดเลยนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ ครับตอนนี้ก็ รถกำลังเกี่ยวข้าวในนาผมอยู่นะครับ นี่นะครับ น้ำก็ยังไม่แห้งดีนะครับเพราะว่าปีนี้น้ำเยอะนะครับ อย่างที่รู้ๆกันนะครับ ปีนี้น้ำเยอะมากเนื่องจากน้ำท่วม นาพื้นที่นาตรงนี้3รอบเลยนะครับน้ำท่วมนะครับ นี่นะครับ เราก็ เอารถเกี่ยวมาเกี่ยวนะครับ ใช้คนเกี่ยวไม่ไหวนะครับเพราะใช้คนเกี่ยวก็ ไหนจะค่าใช้จ่ายหลายอย่างนะครับจ้างคนก็แพงแถมยังจะต้องมา รัดหาบขึ้นแล้วต้องมาสีอีกนะครับยุ่งยากหลายขั้นตอนนะครับ ทุกวันนี้ใช้รถเกี่ยวกันหมดแล้วนะครับ ทุ่งนาแถบที่ผมอยู่นะครับเพราะว่าไม่มีใคร ที่จะเกี่ยวมือกันเองนะครับเพราะมันเป็นที่นิยมนะครับค่าใช้จ่ายก็สูงเลยนะครับ ถ้าเกี่ยวมือนะครับเกี่ยวรถคุ้มกว่านะครับอันนี้ครับ เนี่ยนะครับ ปีนี้ข้าวไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า โดนน้ำท่วมมานะครับ อาจจะได้น้อยนะครับ ปีนี้ เพราะแต่ละเจ้าที่ถามดูมีแต่ ได้น้อยกว่าปีที่แล้วกันหมดเลยนะครับ ข้าวบริเวณแถวๆที่ผมอยู่นี่นะครับ นาผมใส่ข้าวหอมมะลินะครับ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลินะครับ ที่กำลังเกี่ยวอยู่นะครับ เพราะว่าพื้นที่แถบนี้นิยมใส่ข้าวหอมมะลินะครับ ข้าวหอมมะลิจะเป็นข้าวเบานะครับ แล้วก็ขายค่อนข้างได้ราคาจะแพงกว่านะครับ ข้าวหอมมะลินะครับ อันนี้เป็นรถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวข้าวขนาดเล็กนะครับ ค่อนข้างจะช้านิดนึงนะครับ ไม่เหมือนเครื่อง รถเกี่ยวข้าวคันใหญ่ๆของเขานะครับ คันใหญ่ๆนี่ก็ค่อนข้างจะเร็วนะครับ อันนี้เป็นรถเกี่ยวข้าวขนาดเล็ก ค่อนข้างจะช้านะครับ ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับกว่าจะวิ่งได้แต่ละรอบ น้ำยังเต็มนาอยู่นะครับ ตอนนี้น้ำในบริเวณนายังเป็นขี้เลนขี้โคลนอยู่นะครับ แฉะนะครับ ยังไม่แห้งนะครับ ปีนี้ นี่ครับข้าวที่ เกี่ยวมาแล้วก็จะเอามาเทนะครับ เพื่อที่จะตากอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าข้าวมันยังไม่แห้งดีนะครับ อันนี้เราต้องตากอย่างน้อยก็ 2-3 แดดนะครับให้แห้งนะครับเราถึงจะเก็บ หรือเอาไปขายได้นะครับอันนี้เราต้องมาตากอีกประมาณสัก 2-3 วันนะครับ ตอนนี้เราเกี่ยวมาแล้วก็เราเอา มาลงใส่ผ้าใบไว้นะครับเพื่อที่จะตากต่อนะครับตอนนี้ฮะ ครับตอนนี้ก็เกี่ยวข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ข้าวในทุ่ง นาของผมก็เกี่ยวเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ เกี่ยวเรียบร้อยแล้วตอนนี้ แต่ว่ายังมีขี้ ดินขี้เลนขี้โคลนอยู่ในท้องนาอยู่นะครับเพราะน้ำมันปีนี้น้ำดีครับเพราะน้ำท่วมมาก่อนนะครับตอนนี้นะฮะ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับผม